ไดโอดนี่นี่
คือ
อ้าวไล่ตรงนี้นี่นี่นี่คอยขั้นด้วย เฟต ละ ซี สิบเก้านี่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 เลือกเลยเลือก ซี สิบเก้าคอยขั้นด้วย MOSFET สองตัวละ ซี สิบเก้านะ
คือจะวัดช็อตใช่ไหมครับ
จะจะวัดวัดช็อตวัดเย็นช็อตหรือเปล่านะ
อืม
นี่ทำให้เด็กมันดู
อืม
อืม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อีกฝั่งครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่าค่าไดโอดนะเอ่อ C ช็อตล้านเปอร์เซ็นต์เอ้ยง่ายดีป่ะ ครับเอาเดี๋ยวแทงไฟเดี๋ยวแทงไฟครับ มีสายต่อปะ
มีครับ
วันนี้ไงศูนย์เจ็ดเนาะศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้แล้ว
แทงเข้าไปเอ่อ จะลองหาขั้วบวกขั้วลบดูก่อนก็ได้นะ อืมสรุปว่าผลลัพธ์มันคือเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> เป็นการซ่อมบอร์ดซ่อมบอร์ดแรกนะที่แบบ ไม่ถอดบอร์ดนะ ท่านจะท้าทายนะไม่ถอดบอร์ดนะดูนะดูนะแทงฝั่งนี้มันศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดใช่ไหม
ครับ
อ่ะแทงแทงอีกฝั่งแทงอีกฝั่ง แทงอีกฝั่งกระแสเยอะกว่าเป็นลบนี่ชัดไหม
อ่านี่ครับสองจุดห้า
ชัดไหม ฝั่งบวกอยู่ไหน
ฝั่งบนนี่
ฝั่งบวกอยู่นี่ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ นี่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 เอาโวลต์ขึ้นในกระแสขึ้นตามเปิดอินฟราเรดรอเลยโอ้ยตังจะมาแล้ว
อืม
ตังจะมาแล้วง่ายๆเนี่ย แต่อันนี้แบบอันนี้แบบแนวกล้าหน่อยนะ
อืม
แบบว่า <laughs>
เนี่ยครับอาจารย์
ยังยังยังกระแสไม่ขึ้นหรอกนิดเดียว ได้ผมขอสักหนึ่งโวลต์นิดๆหนึ่งจุดห้าก็ได้อินฟราเรดเจอปะ เจอไหมเจอไหมเจอไหมมันมานะมันมานะผมเอามือมา อ่ะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาต ปึ๊บเฮ้ยหรือว่ามันช็อตตรงนั้น
อืม มือ
นะนะ นี่ไม่มีนะไม่ขึ้นนะ แถวนี้ไม่ขึ้นครับแถวนี้ไม่ขึ้นครับแถวนี้ไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นเท่าไหร่
อืม
เฮ้ย
สี่สิบห้าสิบกว่า
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ตรงนั้นนี่หว่าคนละที่เอาช่างทุ่งขอมือหน่อย
ไม่ใช่ครับ
ขอมือหน่อยจ้ะ ตรงเนี้ยจ้ะ ต้องดูดิอ่ะ มือนี่เลยละเลยละเลยละ
นี่ครับ
เอามือออกมานิดนึงให้สีขาวอยู่ตรง center หัวแม่มือ
อืม
อ้าวนั่นแล้วนั่นแล้ว
นี่ครับตัวนี้
นะนั้น หมอเป็น C ดิไม่ใช่ MOSFET ดิ ต้อง C ดิ C ตัวเดียวที่อยู่ก็คือตัวนั้น อ้าว ดูนะแต่ผมผมมั่นใจว่าตัวนี้ เพราะมันดำกว่าเขา ตึ๊บตึ๊บ
อืม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บใช่ไหม
ตัวนี้คืออะไร
เดี๋ยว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 ดูให้ดูให้ดูให้นี่ไงนี่ไงอยู่ปลายเนี่ยอยู่ปลายนี่นะ
อืม
ชึบเดี๋ยวซึมเข้าไปอยู่ปลายนี่ ชัดนะเนาะชัด ที่ไม่ชัดก็กล้องมุมนี่แหละ
อืม
นั่นน่ะตัวนั้นแหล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 ะ เอาไปทุ่งโชว์หน่อยดิ
ฮะ
โชว์งัดออก ด้วยหัวแรง เอ่อ ไม่เอาบอร์ดออกมาด้วยความที่แบบ
ไม่เอาบอลออกมา
ไม่ใช่นั่นนะขี้เกียจ
ขี้เกียจ
โอ้ได้ตังค์อยู่แล้ว
จบจบงานง่าย
เอาหัวแรงแต้มออกด้วยเออไม่แกะบอร์ดด้วยนะจะซ่อมท่านี้ จริงๆเป็นวิธีที่ผิดนะความจริงมัน
ต้องต้องแกะเลย
มันต้องแกะเพื่อเผื่อว่ามันซ่อมเสร็จก็จะเช็คระบบระบายความร้อนใส่ซิลิโคนใส่อะไรใหม่แต่นี่อาจจะเอาลองให้ติดก่อนไง
อืม อ่า
เออเอาง่ายๆเอาซีออกไปเลยโดยการเอาหัวแรงแต้มหัวแรงแต้ม แต้มหัวท้ายหัวท้ายประมาณนี้นะ แต้มมาโยกโยกโยกไม่ต้องเติมหรอก ก็ก็ไปเดี๋ยว มันอยู่ที่อะไรรู้ว่าช็อตไม่ช็อตหายหรือยังอยู่ที่ไหนอยู่ที่การ
อ่า
recheck
recheck
ใช่ไหม อ่า โอเค มั่นใจมาก recheck เองเลยนะมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวผมไล่ช่างทุ่งออกไปก่อนไร้ประโยชน์ละ
ไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์ออกไปเลยออกไปเลยนี่โอเค อึ๊บ นี่แล้วกันนะเช็คตรงนี้แล้วกันอ่ะคอยขั้นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ ซี สิบเก้า วัดย่านไดโอด แต่ C ตัวนี้ก็ได้ ดูซิมันจะขึ้นยังไง
อ่าโอเคไม่ช็อตแล้วครับ
เอ อเดี๋ยวโอ แอล เดี๋ยว โอ แอล เดี๋ยว โอ แอลอ่าโอเคอีกด้านครับอีกด้าน
โอเค อ่า
อีกด้าน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ปกติแล้วไงปกติแล้วไงโอเครับตังค์
นี่ศูนย์ โอเค อ่า
เอาเอาเอาลองดูประกอบแล้วลองเลย
ประกอบแล้วลองแล้ว โอ้เดี๋ยว
ต้องปรับไฟขึ้นเป็น สิบเก้าโวลต์ก่อน โอเค แล้วก็ สวมเข้าไปจึ๊ก
อ่าแล้ว
นี่มีกระแส
กินเขียวแสงขึ้นมาแล้ว
standby ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าปุ่ม on มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
มันออนแล้วน่ะ
ตึ๊กนี่มัน on แล้วเนี่ย
มาละ
on แล้วกระแสมาแล้วนี่ ห้าค้างเปล่า ค้างกว่าแรม ไม่ไปต่อ
คืออะไรเหรอ
ไม่มันล้อแรม มันค้าง แต่มันไม่ขึ้น โอเค ขัดแรมมาแล้วขัดแรมก่อน
ครับ
ลอง test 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 อ่ะอีกรอบ
กดแล้วครับ
รอบอ่ะเนี่ย กระแสมันจะวนนะแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้วเนี่ยกระแสขึ้นแล้ว ถ้าถ้าหยุดนะแรม เนี่ยมัน เราต้องไต่ขึ้นอีกเอ้ยขึ้นอีก ถ้าขึ้นไปสูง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 แล้วหยุดนะ ซี พี ยู มีโอกาสเสีย
อืม
แต่ถ้าสูงแล้วลดลงมาโอเคลองดูตรงนี้เดี๋ยวจะลดลงมา ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกแล้วก็มีการลดลดลงแล้วก็ขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ยสักพักมันจะขึ้นสูงสูงแล้วก็ on ได้ ไอ อันนี้มัน on ใหม่ น่าจะครั้งเนี่ยโอเคละ ฟังเสียง tester ได้ ไต่ขึ้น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  ขึ้นไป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  โอเค
ผมทำงาน
อย่าค้างนะ <laughs> อย่าค้างนะ อย่าค้างนะ ลงแล้วเห็นไหม
อืม
นี่ tester ดังแล้ว โอเค
เปิดติด
ง่ายๆ ไม่แกะบอร์ดด้วยนะซ่อม
<laughs>